แต่ทีนี้ความรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถเอามาช่วยใช้คำว่าช่วยทางอ้อมได้ไหมให้รู้ว่ามีผู้สร้างมีพระเจ้าอยู่จริงไม่ได้โดยตรงนะแต่เอามาช่วยให้ต่อยอดทางตรรกะเหตุผลให้สรุปว่าพระเจ้ามีจริงคำตอบคือได้สบายเลยนะครับยกตัวอย่างเรื่องเซลล์เมื่อก่อนที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ได้มีอุปกรณ์เครื่องมือเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าก็ไปคิดว่าเซลล์ในร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่เมื่อวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าแล้วเนี่ยมีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่แล้วเอาเซลล์เนี่ยจับเซลล์มาเนี่ยเอามาตรวจสอบดูเซลล์เดียวนะไม่ต้องเยอะนะเอาแค่เซลล์เดียวเมื่อเจาะลึกลงไปในเซลล์แหวกเซลล์ภายในเซลล์ดูเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหเหลือเชื่อนักวิทยาศาสตร์ถึงขั้นบอกว่าถ้าเราเอาเซลล์เนี่ยนะมาขยายให้มันใหญ่ถึง 1,000 ล้านเท่าเซลล์มันก็จะมีขนาดประมาณยานอวกาศที่สามารถครอบคลุมเมืองใหญ่ๆเช่นนครนิวยอร์กและถ้าเราเข้าไปในเซลล์ปุ๊บเนี่ยเราจะพบว่าในเซลล์เนี่ยมันจะมีวาล์วมีหน้าต่างต่างๆเป็นอยู่ล้านชิ้นเป็นล้านล้านชิ้น